สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กะ สิมาสูบน้ำให้งัว สูบน้ำสา น้ำสายังเหลืออยู่ก็สิสูบน้ำสาแล้วมื้อนี้ ถ้าน้ำสาหมดก็ต้องลงไปสูบน้ำห้วย อุปกรณ์ของเฮาก็ปั๊ม ปั๊มไดโว่ ปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มใช้ไฟกระแสตรง หรือว่า ไฟแบตเตอรี่นั่นแหละ ใช้แบตเตอรี่ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ที่ว่าเหลือจากรถยนต์ก็คือเปลี่ยนออกจากมาก็มาใส่ หรือจะรถมาคีบก็ได้ บางมื้อเอารถไถมาก็คีบรถไถบางมื้อเอารถยนต์มาก็คีบรถยนต์ แต่ว่ารถยนต์ลงมาพี่บ่ได้มันสูงอ่ะ ถ้าเอารถยนต์มาก็จะมีสายต่อ ก็เพื่อเอาสายนี่ สายนี่พ่วงกันไปหารถยนต์รถยนต์จอดอยู่เทิงพูน อยู่หม่องกระบะที่เฮาไว้ ปั๊มตัวนี้ราคาหกร้อยบาทซื้อมาสามปีแล้ว คุ้มค่าเหลือเกิน เป็นปั๊มแบบแช่ ต้องแช่ในน้ำ แล้วก็ต่อสาย นี่สายสายนี่ประมาณนิ้วนึง ขึ้นไปฮอด หม่องที่เฮารองรับไว้ เอามาเบิ่งดู เฮาก็เอาน้ำ เอ้ยเอาปั๊มลงไปแช่น้ำ ก็ เฮ็ดหม่องให้มันสะอาดสะอาดแหน่จักหน่อยอย่าขี้แหงมันตัน มีไม้มีหยังขวางไว้ แช่ไปจั่งซี้ละ แช่เรียบร้อยก็ ขึ้นมาคีบธรรมดาง่ายๆ สายสีแดง สายสีแดง ใส่ขั้วบวก สายสีดำ ใส่ขั้วลบ นั่น ปั๊มก็ทำงานปึ๊บขึ้นมาโลด ง่ายมากใช้งานสะดวก ลางมื้อก็เอาติดรถไถไป ล้างรถเอาขึ้นไปเบิ่งดู ตามสายว่าน้ำมันแห้งขนาดไหน อันนี้สายนี่ สามสิบเมตรนะ สามสิบเมตร จะเบิ่งน้ำดู เบิ่งความรุนแรงของน้ำ พุ่น เขาก็สูบใส่กระบะเนี่ยไว้เพื่อว่า งัวมันก็จะได้สะดวกแน่กินง่าย บางครั้งมันลงไปสาบ่ได้ ตัวน้อยมันลงไปบ่ได้หัวซักนะหัวซักกิน บางทีก็สิเกิดอุบัติเหตุ แต่มันกินอยู่เทิงที่ก็สบายดี งัวก็จะมีความสุข พอยามกินมันก็จะมากินแล้วมันก็ไปหากินหญ้าแล้วมันก็มากิน น้ำ หากระบะ หากระบะนี่ ได้สองมื้อ แบตเตอรี่เฮาก็ชาร์จเทื่อนึงก็สูบได้สามครั้งได้เทื่อละห้ากระบะ ก็ถือว่าโอเคครับบางครั้งรถยนต์มาก็ขีบรถยนต์แทน กินผู้กินก็กิน หมาก็กินงัวก็กิน <laughs> ครับวันนี้คลิปนี้แค่นี้ครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเท่านี้ครับผม